รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถาบัน ความงามน้ำเกตเกล้า น้ำของเจ้า งามสง่า ในสยาม แหล่งศึกษา
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางคริสติน่าคาริยา สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นกับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำนะครับทุกๆ สัปดาห์เลยเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผมมีมาฝากกันครับ และในสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง make over ให้เป็นคนใหม่แล้วก็ทรงผมครับมีส่วนสำคัญสามารถทำให้คุณเป็นคนใหม่ได้ แต่จะเป็นทรงอะไรนั้น และความรู้จากอาจารย์หนูอาจารย์หน่อยจะมีอะไรบ้าง ต้องติดตามชมช่วงหน้าครับ
ต่อผมยาวได้สวยเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนสีเปลี่ยนทรงสวยได้ลอนดังใจ ทำไฮไลท์ได้หลากสีโดยปราศจากสารเคมีเปรี้ยวไม่ซ้ำใคร หรือแค่ต่อผมด้านหน้าก็เปลี่ยนสไตล์ได้ Extension Dome Thailand คือการต่อผมด้วยโมโนไฟเบอร์ไม่ใช่ผมมือสองเหมาะสำหรับบุรุษและสตรีที่มีผมสั้นและผมบาง แวะมาปรึกษาเราสิคะ
เพราะที่นี่เรามีฟาร์มผม
เปิดแล้วคอร์สสอนต่อเล็บแก้วและแบบ French Manicure เพียง 3 วันประกอบอาชีพได้ทันที สนใจติดต่อได้ที่ 02 513 9749 52
ความซื่อสัตย์ ความขยันหมั่นเพียร อดทน และอดกลั้น
ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้น
โดยเฉพาะอาชีพเสริมสวยจะประสบความสำเร็จในชีวิตเสริมสวยแน่นอนค่ะ
โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้า ศูนย์รวมนักออกแบบทรงผม
International Hair Guru Show 2011 by gadeglaonet ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ แฟชั่นอันล้ำค่าน่าติดตาม งาน International Hair Guru Show 2011 by gadeglaonet เพื่อนำความรู้ไปพัฒนาความคิดใหม่ ๆ รวบรวมอยู่ในหนังสือและ DVD โปรดอย่าพลาด สนใจติดต่อได้ที่โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้า
พูดถึงชีวิตมนุษย์หรือคนเรานะคะ น้ำก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ที่เราจะต้องดื่มและชำระล้างร่างกายให้สะอาดหมดจดนะคะ ถึงเรื่องของน้ำ Water Therapy กลั่นกรองให้น้ำสะอาด และมีกลิ่นหอมชื่นใจทำให้คลายความตึงเครียดของร่างกายได้ค่ะ Water Therapy Shower ค่ะ
สนับสนุนโดยอินเตอร์คิรา อาหารผมอุดมด้วยโปรตีนจากพฤกษานานาชนิด ผลิตเส้นผมให้แข็งแรงไม่หลุดร่วงเป็นเงางาม กลับเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผม อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์หรืออาจารย์แม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกค่ะ
อาจารย์แม่ครับ หลายๆคนที่ชมรายการความรู้คู่แฟชั่นของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นถึงเรื่องความรู้รวมไปถึงอาชีพ
ค่ะ
และอาชีพที่เกิดจากคนมาทั่วโลกเลยมาเรียนมาศึกษาที่เกตเกล้าเนี่ย เห็นบอกว่าทริปที่ผ่านมาเป็นนักเรียนจากทั่วประเทศมาจากที่ไหนบ้างครับ
อ๋อ มากันหลายจังหวัดแล้วนะคะ ไม่ก็มีกรุงเทพบ้าง ต่างจังหวัดหลายจังหวัดเหมือนกันที่มาดูสาธิตคือแฟนๆในรายการ
ครับ ครับ
พอออกทีวีไปจะบอกว่า ถ้าใครสนใจจะเข้ามาชมสาธิตอ่ะ ก็จะสาธิตให้สอนให้เรื่องสีเรื่องอะไรก็เข้ามากัน
เห็นบอกว่าฟรีด้วยไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับ
ฟรี100กว่าท่าน 100กว่าท่านค่ะ
ครับ
นะคะ เราก็จะสาธิตกันเกี่ยวกับเรื่อง เขาจะถามกันนะ
ครับ
ทำอย่างไรจะมีชื่อเสียง
อืม
นะคะ
อันนี้คือคำถามยอดนิยมจากนักเรียน
จากช่างผมอ่ะ
ครับทำอย่างไรครับอาจารย์ถึงจะมีชื่อเสียงเป็นช่างดัง
จะมีชื่อเสียงโอเคแล้วก็ข้อที่สองทำอย่างไรถึงจะรวยเขาจะถามอาจารย์
ๆ ครับ
ทำอย่างไร ถึงจะมีลูกค้าเยอะ
อืม
ๆนะคะนี่ก่อนอื่นที่จะรวยหรือจะมีลูกค้าเยอะๆเนี่ยคุณต้องเป็น professional
มืออาชีพ
อาจารย์บอกว่าการที่เราเนี่ยจะเป็นช่างผม
ครับ
หรือจะ เราจะมีอาชีพอะไรก็ช่างเราต้องเป็นผู้ชำนาญ
ครับ
มีความสามารถช่างผมต้องเป็น professional อาจารย์จะให้ชี้ไปที่หัวใจว่า
คือต้องเป็นตัวจริง
Professional
ต้องมาจากข้างใน
จะมาจากข้างใน
ครับ
แล้วก็เขาก็ทีแรกเขาก็เขินแล้วก็บอกนี่คืออะไรคือหัวใจ professional ในที่หัวใจหัวใจเนี่ยจะเป็นตัวที่สั่งขึ้นไปเลยที่สมองว่า ให้คิดนะ
ครับ
ก่อนจะทำนะคิดก่อน แล้วก็ให้มือเนี่ยทำอาจารย์ได้ให้ใจสมองแล้วก็มือ
อืม ครับ
ใช่ไหมคะใจเราไม่สู้ปุ๊บอะสมองก็ไม่ทำงานแล้ว สมองจะทำงานได้ยังไงใจไม่สู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บอก
อืม
professional ให้ทำมือกันอยู่เงี้ยจำไว้นะ professional ต้องทำอย่างไรคะ อย่างนี้ค่ะ
ทำมาจากหัวใจ
นี่อะไรคะหัวใจค่ะนี่อะไรคะสมองค่ะนี่อะไรคะมือค่ะต้องทำนี่อะไรคะปากค่ะปากไว้ใช้อะไรไว้พูดเพราะฉะนั้นพูดในสิ่งที่ได้ประโยชน์สิ่งที่ได้เงินเท่านั้นอย่างอื่นอย่าพูดเป็นช่างผม
สมอง อื
อาจารย์สอนทุกคนเขาก็
ม
happy แล้วก็ไม่ต้อง คิดมากว่าเราเนี่ยทำไมยังเล็กไม่โตแล้วก็ผมของช่างผมทุกคนเนี่ยต้องให้สวยให้งามด้วย
ครับ
ไม่ใช่ผมตัวเองแห้ง แห้งกรอบแล้วก็รีดจนกระทั่งปลายฟูเลยปลายเป็นหางวัวขึ้นมาเลยอะ แล้วไปชวนลูกค้าทำทรีทเมนต์ไหมคะลูกค้าก็จะตอบบอก น้องวันนี้พี่ไม่ว่าง
อืมดีไม่ตอบว่าพี่ไปทำผมตัวเองก่อนเถอะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ชวนลูกค้าดัดผมก็ผมคุณยังไม่ดัดนะแล้วคุณไปชวนลูกค้าดัดผมได้ยังไง
ครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นช่างผมมันมีอยู่ในตัวเองนะคำตอบคำถามความศรัทธามันอยู่ที่ตัวเอง professional อาจารย์บอกงี้ทุกคน happy มากที่ได้คุยกันวันนั้นนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอาจารย์หน่อยเขาก็ได้สาธิตเกี่ยวกับเรื่อง เส้นผมให้รู้ว่าเราจะทำเนี่ย rebonding เนี่ยควรจะทำอย่างไรอาจารย์หน่อยก็เขียนเลยเป็นวิชาการ
ครับ ครับ
ให้ดูกันนะคะแล้วก็มีนางแบบก็ทำสปาเพิ่มไป
อื
ค่ะ
ม
ส่วนของอาจารย์หนูเขาก็มีของเขา ก็ดัดด้วยมอสซ่า
ครับ
นะคะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องแอร์เวฟเราก็ใช้ ดัดมอสซ่า
ครับ
ก็โอเค ส่วนของอาจารย์ก็ดัดสั้นนะคะ ให้น้องเปิ้ลเป็นลักษณะคล้ายๆย้อนยุคไปเป็นของออเดย์
อืม
นะคะ ยุค sixty อ่ะ อเดย์
ตอนนี้ทำไมคนถึงนิยมในเรื่องการดัดผมเยอะครับอาจารย์
คือเปลี่ยนไงคะบางคนจะเบื่อในไว้ผมตรงแล้วก็เปลี่ยนกันว่าถ้าเป็นผมหยิกแล้วจะเป็นอย่างไร สั้นแล้ว ก็ หลายอย่างที่เปลี่ยนก็อยากจะเปลี่ยนตัวเอง
ครับแล้วก็เป็นเทรนด์ของโลกด้วย
ก็จะเห็นว่าการดัดผมมีต่างๆแต่ต้องให้สวยอาจารย์บอกช่างผมต้องให้ตัวเนี่ยดูดีเข้าไว้เสมอ
ครับ
อาจารย์ก็ ให้สอนทำความเข้าใจ
เมื่อเป็น professional แล้วสวยมาจากภายในแล้วเราก็จะได้มีชื่อเสียงด้วย
แน่นอน
นะครับ
อาจารย์บอกการที่ทำผมให้ลูกค้าสวยเนี่ย ได้หลายอย่างนะ
ครับ
ได้ชื่อเสียงและได้อานิสงส์คือชื่อเสียงมาแล้วแล้วทำให้เขาสวยแล้วเราก็ได้อะไรคือได้เงินไง ทุกคนกลัวจะจนก็ต้องหาเงินกันใช่ไหมคะแต่ถ้าเราทำไม่เก่งแต่เราก็พูดเก่งกับลูกค้าขายนั่นขายนี่ให้ลูกค้าลูกค้าก็จะมาบ่นไปร้านนั้นน่าจะขายแต่ของ
อืม ครับ อ
คือืเราต้องรู้จริงไงว่า
ม
ผมแบบเนี้ยควรจะใช้แชมพูประเภทไหนแล้วการชะล้างแชมพูก็ยังขาดความเข้าใจกันเยอะนะคะการชะล้างแชมพูจริงๆแล้วท่านผู้ชมคะ
ครับ
จะสระผมเองกันมากมายบางคนเนี่ยจะใส่สไตลิ่งเยอะ
ครับ
หรือจะฉีดสเปรย์ก็ตามถ้าสระผมเองต้องล้างด้วยน้ำเปล่าจนผมสะอาดแล้วจึงจะใช้แชมพู
ครับ
เพราะเราไม่ได้ล้างผมด้วยน้ำเปล่าให้ผมสะอาดก่อน
ขจัดคราบมันออกไปก่อนรอบหนึ่ง
ถูกต้องค่ะแล้วก็ล้างให้ดีแล้ว แชมพูที่จะใช้จะต้องเทใส่ฝ่ามือก่อน
ครับ
จะเป็นช่างผมหรือเราจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามอยู่ในห้องน้ำจะอาบน้ำเทใส่ฝ่ามือล้างนะล้างเส้นผมให้สะอาดก่อนนะคะเทใส่ฝ่ามือปุ๊บให้ถูที่มือก่อนแล้วถึงจะมาชโลมเส้นผม
ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเทใส่มือปุ๊บ
โปะเลย
โปะเลยล้างไม่ออกเป็นจุดๆๆตรงนั้นน่ะ
โปะหนังศีรษะเลย
ผมก็จะอ่อนแอไปเพราะโดนสารเคมีแล้ววันนี้ก็ อาจารย์หนูเขาตัดผม
ครับ
ตัดแค่ปะบ่าแล้วสไลด์ แล้วก็ทำสีแปซิฟิก
อืม ครับ
ก็นางแบบหน้าเปลี่ยนไปเลยอ่ะสวยถูกใจมากเลยนะคะตรงนั้น
อ่ะ งั้นต้องลองไปชมกันดูครับ
ค่ะ ความซื่อสัตย์ ความขยันหมั่นเพียร อดทนและอดกลั้น
ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้น
โดยเฉพาะอาชีพเสริมสวยจะประสบความสำเร็จในชีวิตเสริมสวยแน่นอนค่ะ
โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้า ศูนย์รวมนักออกแบบทรงผม
หน่อยต่อผมยาวมาเป็นเวลานานแล้วค่ะ แต่ผมยาวก็เปลี่ยนทรงแล้วก็เปลี่ยนสีได้ เลือกได้แม้แต่ขนาดของเส้นผม หน่อยจึงเลือกใหม่ทรงนี้ค่ะ Extension Dome Thailand คือการต่อผมด้วย Monofiber ไม่ใช่ผมมือสอง ผมยาวเร็วทันใจ เหมาะสำหรับบุรุษและสตรีที่มีผมสั้นและผมบาง แวะมาปรึกษาเราสิคะ เพราะที่นี่เรามีฟาร์มผม
ต่อผมด้านหน้านิดเดียว ก็ทำให้เปลี่ยนสไตล์ได้
เดี๋ยวนี้เขามีการต่อผมแบบใหม่แล้ว แล้วก็ต่อแล้วแบบต่อทีเดียวมันก็จะยาวแล้วก็สวยได้ดังใจเลยค่ะ ล่าสุดก่อนที่จะต่อผมเป็นผมซอยสั้นมากค่ะ มันดูแทบไม่ออกเลยว่าแบบนี่แบบผมเราต่ออยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งดูแลง่ายด้วยค่ะ
จิ๊กต่อผมมา10 ปีแล้วค่ะ เขาเรียกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะต้องแต่งค่ะ
International Hair Guru Show 2011 by เกตเกล้าค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ แฟชั่นอันล้ำค่าน่าติดตาม งาน International Hair Guru Show 2011 by เกตเกล้าเพื่อนำความรู้ไปพัฒนาความคิดใหม่ ๆ รวบรวมอยู่ในหนังสือและ DVD โปรดอย่าพลาด สนใจติดต่อได้ที่โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้า
พูดถึงชีวิตมนุษย์หรือคนเรานะคะ น้ำก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ที่เราจะต้องดื่มและชำระล้างร่างกายให้สะอาดหมดจดนะคะ ถึงเรื่องของน้ำ Water Therapy กลั่นกรองให้น้ำสะอาด และมีกลิ่นหอมชื่นใจทำให้คลายความตึงเครียดของร่างกายได้ค่ะ Water Therapy Shower ค่ะ
สนับสนุนโดย The Organic Argan Oil ฟื้นฟูสุขภาพเส้นผมให้แข็งแรง นุ่มนวลเป็นประกายเงางาม
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นผู้ชมทางบ้านมาปรึกษาปัญหาทรงผมกับเราค่ะ ลองฟังเธอดูนะคะ ว่าเธอมีปัญหาอะไรกับผมยาวนี้นะคะ ค่ะน้องทิพย์ผมยาวเนี่ยตอนนี้มีปัญหาอะไรกับ
อ๋อมี
ของหนูบ้างคะ
ค่ะก็มีปัญหากับเกี่ยวกับเส้นผมแตกปลายนะคะแล้วก็แห้งมากเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ แข็งด้วยอะค่ะแถมท้ายให้นิดนึงนะคะ
ใช่ <laughs> กระด้างเวลาจับรู้สึกได้
สภาพผมเนี่ยคือโดนความร้อนบ่อยโดนความร้อนค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ
ไดผมประจำละสิ
ชอบไดมากค่ะทุกครั้งก็หลังจากสระเสร็จก็จะต้องไดใช่รู้สึกว่าสวยถ้าไดแต่เสร็จแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
ต้องไดเลยนะคะ มี ความมั่นใจว่าถ้าไดผมแล้วจะสวยแต่หมายถึงว่าขณะนั้นคือหนูเนี่ยไม่ได้ป้องกันความร้อนไม่ได้ดูแลสุขภาพผมแต่สิ่งสำคัญของเรานะคะที่น้องๆมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เน้นที่สำคัญที่สุดเลยนะคือ1สุขภาพผมต้องดีก่อนที่จะสวยได้จะต้องมีสุขภาพผมที่ดีก่อนไม่ว่าคุณจะทำผมทรงอะไรไม่ว่าจะเป็นผมสั้นก็ต้องมีสุขภาพผมที่ดีมาอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขกันนะคะ
อืมค่ะ ค่ะอยากให้อาจารย์เปลี่ยนลุคให้ใหม่ให้แบบตัดผมเสียไปแล้วก็ดูสดใสขึ้นนะคะ
วันนี้ตัดใจแล้วจะตัดเลยเอาเสียออกนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะจะต้องถามก่อนว่าน้องเนี่ยทำงานอะไร
อยาก ค่ะอยากตัดค่ะ อ๋อค่ะตอนนี้ก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะเป็นคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่ค่ะ
ทำเบเกอรี่อยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องไว้ทรงดูจากบุคลิกแล้วโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยน้องทิพย์เป็นสาวหวานนะคะเพราะฉะนั้นทรงผมที่จะออกให้กับสีผมที่จะทำให้จะต้องเป็นสาวที่ดูหวานนะคะแต่สิ่งสำคัญคือทำธุรกิจด้วยหวานบวกกับความคล่องตัวนะคะก่อนอื่นนะคะจะพาน้องทิพย์เนี่ยไปสระด้วยแชมพู
ค่ะชื่อลาไมค่ะ
Use Me First ก่อนค่ะ ค่ะหลังจากซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องทิพย์รู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะก็รู้สึกเบาสบายแล้วก็
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยู่แล้ว
อันนี้ต้องตื่นเต้นอยู่แล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ
ยังไม่เสร็จอยู่ตรงนี้นะคะหลังจากที่ซอยเรียบร้อยแล้วเนี่ยสุขภาพผมค่อนข้างจะดีขึ้นวันนี้เนี่ยเราก็จะทำสีกันนะคะเป็นสีโทนแปซิฟิก
ค่ะ ค่ะ
น้องทิพย์ทราบไหมสีแปซิฟิกเป็นสีแบบไหน
แปซิฟิกอาจจะน้ำเงินไหมคะหรือยังไงไม่ทราบเหมือนกัน
ท้องทะเลแปซิฟิกนะคะก็จะเป็นมีประกายเขียวนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวจะหยิบให้ดูค่ะท้องทะเลแปซิฟิกนะคะอย่างที่บอกก็จะมีนะคะเหลือบอย่างนี้เลยนะคะสีแปซิฟิก
อ๋อ
เป็นน้ำตาลบอลเข้มนะคะมีประกายเหลือบเขียวเล็กน้อยโทนสีที่เลือกให้เนี่ยจะเข้ากับสีผิวของน้องทิพย์แล้วก็การแต่งหน้าด้วยนะคะ
ค่ะ
จะมีประกายเหลือบเขียวเล็กน้อยแต่อย่าเพิ่งตกใจว่าเขียวเยอะขนาดนี้นะคะจะมีเพียงแค่ประกายเขียวเท่านั้นนะคะก่อนอื่นนะคะจะขอทำไฮไลท์น้องทิพย์ก่อนค่ะ ค่ะหลังจากที่เราล้างสีผมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยแชมพูถนอมสีผม Day by Day เดี๋ยวกลับไปบ้านก็ต้องใช้ชุดนี้เพื่อที่จะถนอมสีผมที่เราทำกันในวันนี้นะคะ แต่รู้สึกน้องทิพย์ดูตื่นเต้นมากๆเลย
โอ้ยตื่นเต้นค่ะอยากจะทราบว่าจะเขียวประมาณไหนออกมายังไงอะค่ะ
โทนสีใช่ไหมคะละละเดี๋ยวแห้งแล้วจะเห็นเลยค่ะ
ค่ะ
สีแบบดู soft มากน่ารักนะคะ หลังจากนั้นแล้วหลังจากที่สระผมแล้วอยู่บ้านเรียบร้อยแล้วจะใส่อาหารผมทุกครั้งหลังสระอินเทเคลาน้องทิพย์ใส่แค่นี้ค่ะ นะคะ
ค่ะ
ทุกครั้งหลังสระเลยบำรุงเส้นผมแล้วก็ทำให้สีผมของเราเนี่ยดูสดใสขึ้นด้วยนะคะ ใส่ให้ทั่วเลยค่ะ หลังจากที่ใส่ให้ทั่วแล้วจะใช้หวีซี่ใหญ่หวี เพื่อให้อาหารผมเนี่ยซึมเข้าสู่เส้นผมนะคะ
ค่ะ
ผมน้องทิพย์ก็จะไม่กลับไปเสียเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เข้ามาตอนแรกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าน้องทิพย์กลับมาดูแลสุขภาพผมก่อนก็คือการเลือกใช้แชมพูครีมนวดให้ถูกกับสภาพเส้นผมเราแล้วก็ใส่อาหารผมเนี่ยผมก็จะไม่กลับมาเสียเหมือนเดิมแล้วนะคะ หลังจากที่ไดผมเสร็จเรียบร้อยเห็นสีชัดเจนแล้วรู้สึกเป็นยังไง ตื่นเต้นอยู่ไหมฮะ
โอ้ยหายตื่นเต้นแล้วค่ะสวยมากเลย
สวยมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยหลังจากนี้หลังจากผมแห้งแล้วพรุ่งนี้เช้าค่ะน้องทิพย์ทุกวันตื่นมาหนูไม่ได้สระถูกไหมฮะไม่ได้สระทุกวันจะใส่เป็นลินิน
ค่ะ ค่ะ
สีสกัดมาจากเมล็ดของลินินนะคะ จะทำให้ผมเราเงาคริสตัลนะคะ2หยดพรุ่งนี้เช้าตื่นมาไม่สระก็ใส่ได้ ถูที่ฝ่ามือก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลูบไล้มาที่เส้นผมขยำค่ะสีสวยมากๆนะคะ โทนของแปซิฟิกแล้วก็ได้สุขภาพผมที่ดีกลับคืนมาเลยนะคะ หลังจากนี้แล้วคงเจอกันเที่ยวหน้าจะไม่มีปัญหากับการผมเสียอีกแล้วนะคะ
ค่ะตอนแรกที่มาเนี่ยนะคะก็มีปัญหามากเกี่ยวกับเส้นผมไม่ว่าจะเป็นผมแตกปลายผมแข็งกระด้างแล้วก็ไม่ได้บำรุงเลยทีนี้หลังจากได้ปรึกษาอาจารย์เนี่ยท่านก็ได้แนะนำว่าให้ตัดผมแล้วก็ทำไฮไลท์ทำสีก็รู้สึกว่า happy มากค่ะตอนนี้ผมก็นุ่มสลวยแล้วก็ยังดูเหมือนกับเราผอมลงแล้วก็คอยาวแล้วก็ดูดีค่ะขอบคุณค่ะคือชอบมาก
โอ้โหอาจารย์แม่ครับลุคดูเปลี่ยนถ้าเกิดศัพท์แถวบ้านคือดูไฮโซอ่ะดูเป็นแบบสาวสังคมดูผมจากเดิมที่รีบๆเนี่ยไม่น่าเชื่อแค่การตัดผมเนี่ยสามารถทำเพิ่ม
ใช่
volume ให้ผมดูหนามาก
ใช่เป็นทรง
ครับ
และดูหน้าเปลี่ยน
ครับ
นางแบบชอบมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องการที่จะเปลี่ยนทรงผมให้กับลูกค้าเนี่ย
อืม
ใจเราต้องมั่นใจ
ครับ
คุยให้ลูกค้ามั่นใจก่อนที่เราจะตัด
ครับ
ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจแล้วเราไปตัดเนี่ยก็จะมีปัญหา
คือตกลงกันให้ดีก่อน
ตกลงกันก่อนนะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องคุยกันก่อนไง
ครับ
ก็ตรงนี้คือ professional นะคะที่ได้อบรมมาตรงนั้น
ครับก็เหมือนที่อาจารย์แม่บอกว่าต้องมาจากหัวใจ
เพราะฉะนั้น ใช่ต้องมาจากหัวใจแล้วก็สั่งไปที่สมองมาที่มือแล้วก็ปากก็ต้องพูดให้รู้ว่า
ครับ ครับ
เรากำลังจะทำอะไรให้กับลูกค้า
ครับ แล้วก็หลายๆคนที่สนใจในเรื่องของการมาปรับเปลี่ยนทรงผมหรือมาพบอาจารย์แม่ปกติพบได้วันอะไรบ้างครับ
อาจารย์ก็สอน ที่จริงสอนจริงๆอ่ะคือวันจันทร์
วันจันทร์คือวันสอน
คือวันสอน
ครับ
ก็เป็นวันพุธเนี่ยก็ ถ้าไม่บันทึกเทปก็จะมีการสาธิตอย่างนี้แหละค่ะ
อ
ส่วนืมากจะมีวันว่างที่จะต้อง
ม
อบรมให้กับช่างผมตรงนี้ต้องมีวันว่างอย่างน้อยเดือนละ1วันต้องให้ตรงนี้
ครับ ครับใครที่อยากจะมา
นะคะ
make over มาพบกับอาจารย์แม่ตัดผมทำผมให้ฟรีเนี่ยก็ได้
วันจันทร์
วันจันทร์นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะเข้ามาอบรมหรือมาสอบถามเรื่องหลักสูตรอย่างเงี้ยครับสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
จ้ะ อ๋อค่ะ อ๋อที่โรงเรียนค่ะ 02 513 9749 ถึง 52 อยู่พหลโยธิน 30/1 นะคะ
ครับและบริษัทล่ะครับ
02 939 6464 ถึง 5 และ 02 939 6117 ถึง 8 ค่ะ
บริษัทกับโรงเรียนนี่ต่างกันยังไงครับอาจารย์แม่
บริษัทจะเป็นที่ จำหน่าย product แล้วก็เป็นที่ให้ความรู้กับช่างผมอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งกำลังทำงานแล้วมีปัญหาโทรมาที่นี่เขาจะมี
อืม
technician ประจำแล้วก็คอยบอกคอยสอนคุณทางโทรศัพท์
อืม
แต่ถ้ามาเรียน technician ก็จะขึ้นมาสอนให้
ครับ
ส่วนอาจารย์จะเป็นผู้แนะนำแล้วก็เป็นสอนในวิชาการ
ครับสมแล้วนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งความงาม
คือเราแบ่งกันเราแบ่งกันทำงานค่ะเราแบ่งกันทำงานนะคะ
ครับ ครับก็มาพบกันได้นะครับที่พหลโยธิน
ค่ะ
30/1 ครับตึกด้านหลังโรงเรียนนะครับอาจารย์หน่อยก็จะคอยดูแลแล้วก็บริษัทออฟฟิศก็อาจารย์แม่ประจำการอยู่นะครับส่วนตึกด้านหน้าครับพบกับอาจารย์หนูแล้วก็ทีมงานมืออาชีพที่เบอร์ครับ 025137711 025137719 และ 025131719 สะดวกเบอร์ไหนโทรได้เหมือนกันหมดเลยทั้ง3 ที่
ค่ะค่ะ
นะครับหรือว่าจะหาข้อมูลเพิ่มเติมครับได้ที่ www.gateklao.com นะครับแต่วันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วแต่เวลาคุยกับอาจารย์แม่ทุกครั้งเวลาผมไปเจอแฟนคลับรายการของเรานะครับทุกคนจะบอกเลยว่าติดตามตลอดและติดตามประจำมันได้ความรู้แล้วก็ทำให้ตัวเองพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องพบกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วนะครับกับรายการความรู้คู่แฟชั่นวันนี้ผมและอาจารย์กัลยาลาไปก่อนสวัสดีครับ